ของจากจีนมาส่งแล้ว เยอะมาก สวัสดีค่ะเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนีอีกแล้วจ้า แกะกล่องจากจีนนั่นเองค่ะก้าวเข้าสู่ EP ที่ 4 แล้วนะคะ รอบนี้เนี่ยจะมีแต่ของตกแต่งบ้านนะคะ แล้วก็ตกแต่งรถน้องอ่ะก็เพิ่งซื้อรถมาใหม่นะคะ ก็เลยอยากได้พ็อปเพิ่มเติม แล้วก็น้องเนี่ยเพิ่งจะมีคอนโดใหม่นะคะ ก็อยากจะมีของตกแต่งจุกจิกจุกจิกจุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาในไทยมันแพงก็สั่งมามันง่ายกว่านะจ๊ะแนนสั่งของจากเว็บเถาเป่านะคะ เช่นเคยต้องบอกตรงนี้กับหลาย ๆ คนเลยว่าน้องแนนนะคะ ได้มีเพื่อนอยู่ที่จีนเลยฝากเพื่อนที่จีนสั่งมานั่นเองนะคะ แล้วก็ขนส่งผ่านรถเข้ามานั่นเองจ้าส่วนใครสนใจนะคะ อยากสั่งเนี่ยสามารถพิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยนะคะ ว่าสั่งของจากจีนเถาเป่าต้องทำยังไงนะคะ ก็จะมีวิธีบอก 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ไม่เสียเวลาเริ่มชิ้นที่ 1 กันเลยค่ะตะเล หุยอันเนี้ยคือแบบน่ารักมากอะ่ะแนนเชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะอยากได้นะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ พร้อมกับปอกหนัง มันจะเป็นเหมือนล่มทั่วไปนะทุกคนเน่ เราก็ไปกางแล้วก็ดามไว้อย่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ แสงก็จะไม่เข้ามาทำให้ภายในรถของเราไม่ร้อนนั่นเองนะคะ อันนี้ถือว่าดีแนนรู้สึกว่าแบบมันน่ารักดีแล้วก็การเก็บก็เนี่ยเหมือนร่มหนึ่งคัน ไม่เปลืองเนื้อที่ ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะมีประโยชน์และได้ใช้บ่อยเพราะว่าแนนจอดรถอยู่หน้าบ้าน เราอยากถนอมรถเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้นะคะ 59 หยวนค่ะ หรือว่าตกเป็นเงินไทย 295 บาทนั่นเองค่ะ อ่ะไปต่อชิ้นที่ 2 ค่ะ โอ้ยหนักจัง โอ้ย เฮ้ย อันนี้เอาไว้แต่งห้อง เฮ้ยอันนี้มันที่ใส่กระถางต้นไม้คืออันเนี้ยจะมาวัดแต่งในห้องให้ห้องของเราเขียวชอุ่มในร้าน Instagram ก็คือแพงมากประมาณ 2-3 พันอะแต่อันนี้ซื้อมาในราคาที่น่ารักมากย่อมเยาแบบสูตรในราคาเพียง 90 หยวน 450 บาทค่ะ วัสดุตรงนี้ก็ ถือว่าโอเคนะกับราคา 450 บาท มาต่อกันชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่ 3 ของเราวันนี้ โคมไฟขนเป็ด <coughs> โอ๊ย ฝน พร้อมรีโมท เป็นแบบนี้ นี่จ้า เป็นแบบไฟนัวๆวางในห้อง โอ๊ะอ้าว หลุดออกมาแล้วจ้า อะไรเนี่ย โอ๊ย อันนี้นะคะมาในราคาที่น่ารัก 26 หยวน 130 บาท ย่อมเยาไปปะ130 บาท อ่ะ ไปดูชิ้นต่อไปค่ะ อ๋อ นี่เป็นโคมไฟ อะไรวะเนี่ย อันนี้จะเป็นโคมไฟแบบยาวนะคะ แบบอลังกุ้งอลังการเป็น feel minimal น่ารักน่ารักญี่ปุ่น มาในราคา 168 หยวน 840 บาทค่ะ ชิ้นต่อมานะจ๊ะ นั่นก็คือ อ่ะ <gasps> อันนี้คือสนองนี้ตัวเองมาก เพราะว่าน่ารัก น้องๆที่อยากจะเปลี่ยนลุคหรือว่าน้องๆสาวสองที่แบบกำลังเรียนหนังสืออยู่สาวหัวโปกขอใช้คำนี้แล้วกันว่าสาวหัวโปกเพราะอะไรรู้ปะ มันเนียน <laughs> ว้าอันนี้น่ารักมากคือนางเป็นหมวกแล้วก็มีผมออกมาเลยแล้วเราก็แบบเอาปลายผมข้างหน้าเรามาอย่างงี้ feel วันไหนที่แบบไม่อยากทำผม หรือว่าแบบอยากเปลี่ยนลุคแบบน่ารักน่ารัก cute ๆแบบนี้นะคะ ก็แนะนำเพราะอันนี้มาในราคา 40 หยวนตกเป็นเงิน 200 บาท ใครว่ามันน่ารักบ้าง คอมเมนต์เมาท์มอยแล้วก็ใครอยากให้แนนแต่งลุคเนี้ยออกไปเดินข้างนอกนู่นนี่นั่นนอนเป็นลุคไหนยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะคะเฮ้ยมันน่ารักมากเลยอันเนี้ยมันแบบเป็นผมหมดเลยเนียนๆดูดิดีมากน่ารักมากชอบอ่ะมาต่อกันนะคะ ชิ้นต่อไปเลยจ้า วู้ เอาจริงป่ะคือบางทีแนนสั่งของจากเถาเป่ามาใช่ป่ะใน Shopee Lazada คือมีเหมือนกันด้วยทุกคนว้ายอันนี้เป็นของแบบชอบตัวเองอีกแล้วนะจ๊ะตาดา หมวกค่ะคือจริงๆสั่งอันเนี้ยไปตั้งแต่ไปทะเลแต่ตอนนี้กลับมาจากทะเลแล้วของเพิ่งมาถึงอันนี้แนนก็คือด้วยความชื่นชอบ สั่งมาเลยครบทุกสีน้ำตาลขาวดำนะคะตอกอันละนะคะ18 หยวนนะคะเป็นเงินไทยก็คือ90 บาทค่ะ ตอนแรกแนนจะซื้อในซาร่าตรงนี้เลยแบบนี้เลยเป๊ะเลยนะทุกคนในซาร่าประมาณแบบ700หรือ900 บาทอะแต่นี้เราซื้อมา ถูกมาก90 บาท ใส่อีกรอบนึงคือมันดีอะมันจะเป็นทรงเหมือนแบบข้างบนแบบโป่งๆแล้วตรงนี้เป็นเหมือนแบบกระโปรงอ้วนออกมานิดนึงอะอย่างเงี้ยเป็นคุณหนูคุณนายแบบสุดมีไปเลยจ้ะ3 สีไปต่อนะคะ โอ๊ยอันนี้ก็น่า คือยังไม่ได้ไปเดินสำเพ็งเลย แต่แนนเชื่อว่าถ้าเกิดไปเดินสำเพ็งก็จะมีแบบนี้ อันนี้นะคะก็คือเป็นที่คาดผมนะคะ แบบอ้วนๆหน่อย เป็นหนังนุ่ม สีขาวกับสีแดง เป็นสองสีที่ยังไม่มีคาดผม ก็เลยแบบซื้อมาแล้วแนนอะมีความรู้สึกว่าตัวเองอะแสกผมกลาง แล้วคาดผมอ้วนๆอย่างเงี้ยจะดูน่ารัก ไม่รู้ดิ คือคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่รู้สึกว่าเวลาตัวเองใช้คาดผมนี้ทีไรอะรู้สึกตัวเองจะสวยขึ้นอะ9หยวน45 บาทค่ะ มาต่อกันนะคะ ว้าย อันนี้ขอกรีด สวยมาก เฮ้ยอันนี้ดีมาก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  สวยมากทุกคน เฮ้ยอันนี้ดี แต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกว่าสั่งมาในราคาที่แบบจุกอยู่พอตัวนะ คือจริงๆแล้วอันเนี้ยมันเหมาะที่จะมา feel แบบแต่ง clean clean เก็บผมขึ้นหมดใส่ชุดสีขาวนะ อ่ะ ดี 49 หยวน 254 บาท ดูดิ คือสวยอ่ะ ชอบมาก ไปต่อนะคะ น้องอ่ะไปใส่หมวกรุ่นหนึ่งมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันน่ารักจังวะ ก็เลยบ้าสั่งหมวกมานิดนึงนะคะ อันนี้เป็นทรง bucket นะคะ คือนั่นน่ะเห็น ซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งจำชื่อเรื่องไม่ได้นางเอกใส่หมวกทรงนี้น่ารักมาก นางเอกคนนั้นชื่อวิทูลล้อเล่น จะเป็นหมวกแบบ slope ลงนะคะ จะปิดตาไม่ปิดตาแหล่อยู่อย่างนี้นะคะ ทุกคนมันจะเป็นเหมือนทรงหมวกกันน็อกอะแล้วแนนชอบ detail ตรงนี้คือตรงที่ว่านางอะเป็นขนเว้ยเนี่ยถ้าเกิดดัดผมลอนๆนะโอ้ย so cute ก็เลยซื้อมา2สีนะคะ จะเป็นสีดำกับสีเหลืองนั่นเองค่ะแนนรู้สึกว่าสีเหลืองอะใส่มันก็จะสดใสดี ส่วนสีดำเนี่ยก็ได้ใส่ได้บ่อยหน่อยนะคะ มาในราคาใบละ 29 หยวน 145 บาทจ้า ถือว่าดี มาต่อกันนะคะ ก็ยังอยู่ในหมวกอยู่นะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบน่ารักมาก เพราะว่านางจะเป็นผ้าวูอะแบบนี้นะคะ ใส่ขึ้นมา น่ารักปะ เฮ้ยคือดี อันนี้นะคะ ซื้อมาในราคาเพียง 40 หยวนจ้า 200 บาท แต่ว่าใครสนใจนะคะ แล้วไม่อยากรอพีนานนะคะ ก็อยากสวยเหมือนกัน หรืออะไรยังไง ไปสั่งได้ที่ร้าน nn.style8 นะคะ นั่นขายเพียงราคา 250 บาทค่ะ อันนี้เป็นผ้าวูนะคะ ตัดต่อหนังตรงนี้ คือน่ารักมาก ถึงมากที่สุด อันนี้สั่งมาเผื่อ ขอคิดค่าสั่ง 50 บาทเนาะทุกคน อ่ะ ไปต่อค่ะ โอ๊ย ยังไม่หมดนะ ไม่เองนี่อะไรเนี่ย แพ็คดีเหลือเกิน ว้าว อุ้ย อ้าว แล้วไปเสียบกับอะไร มาแต่ไฟคืออันเนี้ยมันเป็นไฟนะคะทุกคนที่เป็นรูปหัวใจ แต่ทีนี้แล้วอะนายงงว่าเขาไม่มีแท่นมาให้เหรอ งงแป๊บมาในราคา33หยวน165บาทค่ะแต่ว่าถ้าเกิดมาแค่นี้ไม่มีแท่นก็แพงนะถือว่าแพงโอ้ยอันนี้กางเกงยีนฉันสั่งกางเกงยีนมาเพราะว่ามันกางเกงยีนเอวสูงทุกคนนี่ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยตอนนี้ เอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ยแน่นเปี้ยทุกคน คือจะบอกว่าก็มันหน้ามันโหนกเนาะวัดทรงวัดไซส์แล้วก็สั่งว่าไซส์ M สิ่งที่ได้ก็คือจะเป็นแบบนี้ทุกคนทรงกางเกงก็จะงงๆหน่อยแบบพองๆแปลกๆดูในรูปสวยมากแล้วดูนี่ดิ ขออนุญาตนะคะ ขาเกงคือเต่อขึ้นมาแบบหน้าแข้งแล้วอะก็แบบงงๆหน่อยนะโอ้ยตัวนี้ซื้อมาในราคา58หยวน290บาทค่ะแต่แบบคือตอนนี้ซิปกำลังจะแตกแล้วอะคือนั่งปุ๊บก็คือแบบโบ๊ะออกมาแน่นอนเดี๋ยวขออนุญาตไปถอดแป๊บนึง มาจ้ามาต่อกันคืออันเนี้ยมันน่ารักมากแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ใส่ไหม เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะคะคือนางเป็นเสื้อเหมือนแบบเสื้อนิดถักอะเหมือนคลุมกับเสื้อเชิ้ตสีขาวได้อะไรได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วมันน่ารักอะดูดิ เนี่ยใส่กับเสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเหมือนแบบนักเรียนอังกฤษ high school มาในราคา39หยวน195บาทค่ะด้านหน้าก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นทรง oversize แบบนี้เลยนะคะทุกคนคือข้างหลังอะค่ะก็จะเป็นแบบผูกแบบนี้นะคะเป็นแบบไขว้แล้วก็แบบปรับสายได้อะไรได้คลี่กันได้เลยเป็นแบบ oversize แบบสุดๆเลยน่ารักอันนี้เดี๋ยวใส่ยาวเพราะว่าเราจะใส่ได้เฉพาะตอนอยู่ในบ้านใส่ไปข้างนอกคือร้อนมาต่อกันนะคะชิ้นต่อไปค่ะ อุ้ย สวยมาก โอ้ หอย แล้วคือน้องเปิดไฟได้ทุกคนขออวดได้ปะน่ารักมาก หอยแอเรียลเอาไว้แบบหัวนอนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดปิดปุ๊บนางก็คือจะเป็นเหมือนแบบของตั้งโชว์ปกติแต่ถ้าเกิดพอเปิดไฟปุ๊บนางก็จะกลายเป็นของตั้งโชว์ที่มีกิมมิคแล้วคืออันนี้หอยเนี่ยคือสวยอะเฮ้ยนี่ถือว่าดีมาในราคาเพียง36หยวน180บาท ดีมากดี เทียน มี สมัยนี้ prop แต่งห้องอ่ะเขานิยมเป็นเทียนกันแล้วทุกคนอ๋อเขาก็กลัวเทียนเขาหักอะเนาะ อุ้ย ดีมากน่ารักมากมาตั้งสองอันอย่างนี้จ้ะ so cute เทียนอันนี้นะคะ49หยวนตก245บาทต่อชิ้นนะคะทุกคนจะบอกว่าก็แพงอยู่นะก็คือเทียนแกะสลักอ่ะไปดูอันต่อไปค่ะ ไปเอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงทุกคน โอ้ยโคมไฟ น่ารักจัง เป็นแบบ feel minimal น่ารักน่ารัก อันนี้น่ารักวัสดุค่อนข้างที่จะดี แล้วก็พกพาไปไหนสะดวกสบาย เพราะว่าสายของนางเป็น USB นั่นเองนะจ๊ะ มาในราคาเพียง 29 หยวน 145 บาท เฮ้ย น่ารักอะเหมือนอะไรวะ วงกลมแม่หมอ ไปดูชิ้นต่อไปค่ะ มา อุ๊ย ใหญ่แล้วว่ะเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วว่ะ เฮ้ย พรมทุกคน โอ้โห โอ้โห โห ใหญ่มาก ตรงนี้คือเป็นขนแบบนุ่มมากๆเนี่ยนุ่มมากๆเลยอะ88 หยวน 440 บาท ถูกมากนะทุกคน ใหญ่ประมาณ 2 เมตรคูณ 3 เมตร คือใหญ่มากๆอะไปดูชิ้นต่อไป ให้ดูก่อน นี่ช่องนี่ ดัมโบอุ๊ย คืนนี้เป็นที่รองในรถรองตูด โอ้ยน้องน่ารักมาก เป็นดัมโบน้อยอย่างนี้นะคะ คือต้องบอกก่อนว่ารถอะมันเป็นเบาะหนังแนนเชื่อว่าหลายๆคนอะมีประสบการณ์เดียวกันจอดรถร้อนปุ๊บมานั่งปุ๊บคือตูดพอง ก็เลยซื้อตัวนี้มาค่ะ โอ้ยมัน so cute มาก ก็คือเป็นดัมโบนะคะทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังแบบนี้เลย ก็คือแบบว่าน่ารัก so cute สุดนะจ๊ะ เดี๋ยวไปติดให้ดูเป็นยังไง มาต่อกันนะคะ อันนี้ก็คือแบบแบลกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว รอบนี้ฉันสั่งพวงมาลัยมาด้วย น่ารักปะ ใส่พวงมาลัยขับรถ คือตรงนี้เป็นขนนุ่มมากทุกคน เอ้ยขับรถไปด้วยอะไรด้วย แล้วก็ฝุ่นเกาะด้วยจ้า ก็คือแนนซื้อเบาะแล้วก็ซื้อพวงมาลัยมานะคะ ตัวเบาะเนี่ยราคา 98 หยวนนะคะ ตกเป็นเงินไทยก็คือ 490 บาทนั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นน้องเดซี่กับโดนัลด์ดักนั่นเอง ก็คือน่ารักมากๆ อันนี้ so cute เป็นหญิงชายหญิงชาย แล้วก็พวงมาลัยก็คือเป็นน้องเดซี่ พวงมาลัยอันนี้นะคะ ราคา 36 หยวน 180 บาทจ้า คุณน่ารักมาก อันนี้ก็คือเป็นแบบยกเซตเดซี่นะคะ เดี๋ยวจะใช้เลยทันทีนะจ๊ะ เฮ้ยดีอ่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็คือของที่แนนสั่งมาจากจีนแนนสั่งมาจากเว็บเถาเป่านะคะ ใครอยากได้อยากสั่งนะคะ ก็สามารถ search ใน Google ได้เลยนะคะ แล้วก็สั่งตามได้เลยนะคะผมก็อาจจะรอของนานนิดนึงประมาณ 15-20 วันนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากรอนานแล้วก็อ่านภาษาจีนไม่ออกอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ก็คือว่าแนะนำให้ไปสั่งใน Shopee Lazada ก็ได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีขายเหมือนกันแต่ราคาจะแบบบวกขึ้นมานิดๆหน่อยๆ ใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เมาท์มอยกันด้วยนะคะ ว่าชอบสินค้าตัวไหนยังไงนะคะ แล้วก็อยากให้แนนสั่งอะไรมาอีก ก็เมาท์มอยบอกกันด้วยนะคะ ส่วน EP ต่อไปเนี่ยแนนจะไม่สั่งแล้ว เพราะว่าแนนหมดตัวแล้ว EP ต่อไปนะคะจะให้เป็นคนอื่นมาสั่งและอยากให้ใครมาเป็นคนสั่งและมาเปิดกล่องของเขาดูนะคะเป็นใครก็คอมเมนต์มาใหม่บอกกันด้วยนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ